หลังจากที่เราได้วางรากฐานโดยการปรับปรุงโภชนาการ และการเคลื่อนไหวร่างกาย ตามที่ได้กล่าวถึงในตอนที่แล้ว ตอนนี้เราจะมาเจาะลึกถึงปัจจัยภายในที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือ การจัดการความเครียด การนอนหลับ และการใช้พลังแห่งความคิด The Stress Offensive จัดการความเครียดและนอนหลับให้เพียงพอ ความเครียดเรื้อรัง เปรียบเสมือนการขับรถยนต์ด้วยเกียร์ต่ำตลอดเวลา มันทำลายเซลล์ประสาท และเพิ่มความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อม การลดความเครียดจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ในทางกลับกัน การนอนหลับคือช่วงเวลาแห่งการซ่อมแซม และล้างสารพิษที่สำคัญที่สุดของสมอง โดยผู้ใหญ่ควรนอน เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืน เทคนิคที่มีประสิทธิภาพในการจัดการความเครียด และการนอนหลับได้แก่ การทำสมาธิและโยคะ พิสูจน์แล้วว่าช่วยปรับเปลี่ยนการทำงานของสมองส่วนหน้าทำให้เราควบคุมอารมณ์ และความวิตกกังวลได้ดีขึ้น การหายใจลึกๆ เป็นเครื่องมือที่ง่ายและรวดเร็วในการลดความเครียด เพราะช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลได้ทันที พลังแห่งความคิดเชิงบวก ความคิดของเราส่งผลต่อสรีรวิทยาของสมองโดยตรง การคิดบวกไม่ได้เป็นเพียงแค่ความรู้สึก แต่เป็นการลดความเครียด เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง และทำให้มีความสุขและสุขภาพดีขึ้น งานวิจัยพบว่า ผู้คนที่มีอายุยืนยาวในบลูโซนล้วนมีลักษณะร่วมคือ การมองโลกในแง่บวก ฝึกสมองด้วยเกม The Brain Games สมองของเราต้องการความท้าทายอยู่เสมอ การฝึกสมองด้วยกิจกรรมใหม่ๆ ช่วยเพิ่มความจำ สมาธิ และความคิดสร้างสรรค์ได้ กิจกรรมที่แนะนำคือ อ่านหนังสือวันละ สามสิบ นาที เรียนรู้ทักษะหรือภาษาใหม่ๆ หรือลองทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคยอยู่เสมอ เพื่อกระตุ้นเซลล์ประสาท Biohacking in Real Time วัดผลเพื่อปรับปรุง หลักการสำคัญสุดท้ายของดรวิลเลียมมูเยีย คือ คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณไม่ได้วัดผล การวัดผลช่วยให้เราเห็นความก้าวหน้า และเป็นแรงจูงใจชั้นดี คุณควรพิจารณาการตรวจเลือดขั้นพื้นฐาน เพื่อเปิดเผยภาวะขาดสารอาหาร หรือความไม่สมดุลของฮอร์โมน ที่ส่งผลต่อสุขภาพสมอง และใช้เทคโนโลยีติดตามสุขภาพ เช่นนาฬิกาอัจฉริยะ เพื่อติดตามคุณภาพการนอนหลับ และจำนวนก้าวเดินในแต่ละวัน บทสรุปคือ การเดินทางเพื่อไบโอแฮกสมองทั้งหมดนี้ สรุปได้ว่า คุณมีเครื่องมือทุกอย่างที่จำเป็นในการไบโอแฮกสมองของคุณแล้ว เพียงแค่มีแรงจูงใจที่จะควบคุมสุขภาพของตัวเอง และความรู้ที่จะลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ คุณก็สามารถทำให้สมองเฉียบคม มีสุขภาพดี และมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมได้ค่ะ